ใส่ปุ๊บเป็นนนเลย
โอเคครับ
จนเลิก
โหเนี่ย
ต้องเลย
เปลี่ยนมือหนึ่งใบ
ได้ลูกไป
พุช
เพื่อนสี่
เหลือพี่การคนเดียว
ไม่ค่อยคุ้ม
หนึ่ง
เอามาป้ายลูกป้าย
เออดีอยู่ แมวหาย
โอ้โห
เบอร์อะไรลูก
หาแมวหายอ่ะเอ๊ะได้ไงวะ
เสียใจสู้
จริงหัวกองพลังจั่วได้ไงล่ะ
ผมก็ไม่มีเหมือนกันดิ
เบอร์อะไรลูก
พุช
มา
เปิดเอาเป็น ปิงเกาเบ้
อีโอเนล่า
แม็กเบอร์สามการเบอร์สองพี่ไอ้หนึ่งการเบอร์สอง
มาหัวกองพลัง อาจจะยัง
การเบอร์สอง
พี่สวีฟ
การจ่ายค่าสมัครยัง
ผ่านเลย
เป็นจั่ว อุ้ย ทำไมต้องเป็นเธอด้วยล่ะ
เบอร์เจ็ดแล้วเบอร์หก
อ่ะ
ขยะจริงๆทิ้งเลย
อยู่ไหนวะ
เป็นมาต้นเกมสิ
ไล่จั่ว
พี่แม็กพี่พี่เบอร์อะไรหรอ
เมื่อกี้การก็มีแยะยืมไหม
อืม
พี่เบอร์อะไร
ไปแค่นี้แหละ
หมดเข้ามา
อ่ามีมีไหม
ไล่เช็ค
เฮ้ยได้ผมมาแล้ว
มาแล้วโปรโม
ยูยูใครก่อน
ผ่านแล้ว
ที่ร้อยศูนย์ไม่มีป่ะเอาเลยเบอร์
สัว โอ้ยเป็นการทิ้งที่ลำบากเหลือเกิน
ใครเบอร์หกไปอ่ะ
ทิ้งการป้องกันเลย
ไม่ใช่แล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครที่ใครใครอยู่เป็นเบอร์หก
ทิ้งโปรโมเลยเปิดได้แล้ว
เฮ้ย
ไร
โอมโอมคืนเบอร์ยังลูก
คืนไปหมดแล้วครับ
คืนแล้วอ่ะ
ไม่มีอยู่แล้วครับ
อ่ะ
ปลายสาย
ไอเกนหนึ่งนะ
ใครหายไปไหน
ไล่
เพมูเลยครับเปิดเจ็ด
เอ้าเอาไปนู่นก็ไม่บอก
สามสี่ห้า
ป้ายสีในร่างกาย
โอ้ย เฮียแล้วอะไรเขาแมวก็อยากได้
เฮ้ย
เริ่มก่อน
อยากได้ทุกอย่างเลย
เฮ้ยเริ่มหลังได้เปรียบ
ไม่เข้า
ตายแน่ใช้อย่างเดียว
โปรโมเข้าโซ่สกิลโปรโมมาเข้าโซ่แวนเพลมูนบายตัวเอง
ออกไปบาย
เปลี่ยนสามเลย
เอาเอสามจากเด็กเป็นดอกเข้าโซ่ก็ได้ดูก่อนคาเลย
โอเคเริ่มเริ่มสึกแล้ว
ข้ามมาเลย
ได้
โอ้โห
เอาเลยกันเซฟไปก่อน
ไอ้มดแตก
ไป สแกนดู นู่นเลย
ซึม
ได้ได้
ชึบชึบ
ว่าจะลงไปตีแต่ไม่ดีกว่า
เห็นได้ไงต่อ
เฮ้ยเอาได้นะ
ไม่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 อ่ะหมื่นแหวน
เดี๋ยว
ออกมา
ได้แล้วคิดคอทิกเกอร์
อยู่พี่แม็กเบอร์ ลำรอพี่การเบอร์สอง
อ้าว โอเวอร์ทิกเกอร์
เจอพี่การ
อ่าบัตดาร์กลายเป็น normal วานิลา จั่ว
แต่ได้มือนะ
วันหลังติด
จบเถอะ
แต่เป็นเกาเบอร์
ดีที่ไม่กักน่าจะโอเวอร์แล้ว
หนอ จะ
ตัวสามเลยได้ไหม
อืม
ขึ้นมือผ่านเลย
ไป
ผมนี่
เข้าเลย
ดูดีโอเวอร์จริง
ดิสเลยไม่มีไหวแล้ว ไลบัตดาร์กงั้นขอเปิดเจ็ดหยิบบัตเตอร์ขึ้นมือแล้วกัน
แต่ไม่มีแดมไง
ขึ้นมือ
แดมไม่ไหล
เข้า
เอา
ขอดีกว่าดีกว่า
ไม่หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้มาขอแค่สอง
เอ้า
ขอสองอย่างเดียวใช่
ไม่ใช่ต่ำกว่าสองต่ำกว่าเหรอ
ขอสองอย่างเดียว
ไม่ไม่ใช่นิวได้
มันเอาดาว
อืมไม่มีนะ
ตัวสองนะ
เรื่องมากซะด้วย
ก็สับกองนี้
อ่าเข้าไปสับ
แล้วก็สับกองแล้วก็ไหลลิงกอเบส
อืม แล้วตัวบูทเนี่ยกินได้ไงดี
ไม่เคยโดนกังมาก่อนเลย
ไม่ได้กักเลย ตีตก
กักตัวเอง
กักก่อนนะ
ไม่ได้เล่นการเลย
การเลย เราสองจั่ว เต็มบ้านหนึ่งลง
เฮ้ยคอมไบ
โอเค
เปิดห้า
ไม่ได้เล่นการเลย
ได้แล้ว
เลือกจะคอ
สิบแปด ยูอยู่ได้ด้วย
เออไม่ไม่ได้เล่นการเลยเหมือนกันเลยยัดตกเหมือนกันเลย ไม่ได้เล่นการเลย
จริงด้วย
ไม่ได้เล่นการเลย
ตีหนีเลยตี
ไม่ได้ได้แล้ว
ภาพภาพคนคุ้น
ได้แล้วก็เทปจ่อย กูไม่ได้เล่นการเลย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
สองพันตัวนึง
ไหนบอกไม่ได้เล่นการจะโหเริ่มแห่เต็มบอร์ดหมดเลยอะไรวะเนี่ย
ไหลลิงเกาเบฟ
ไม่ใช่เลย อันนี้นะถ้าอากาศนี้ปลอดภัยสุดมั้ง ไม่ป้องกันตกโอเวอร์ส่วน
ภาพเดียวกันเลย
เดือ
ไม่นก
อ๋อมีอ๋อไม่มีใดนี่หว่าเข้ามา
ไม่มีเลยเลยไม่ได้เล่นการเลย
อันนี้ก่อนนะเห็นบาลาตีสองที เอ้ยเห็นบัตเตอร์ตีสองที เข้ามาการไม่ได้แล้ว
ไม่เลยไม่ได้
ฮิวหน่อย โอ้ยไหนฮิว
กูจะเล่นการ์ดกูจะเล่นการ์ดกูจะเล่นการ์ดไอ้
การไม่ได้
เข้า
ฮิว
เฮ้ย
อุ้ย
ฮิวมังกร
ผ่านแล้ว
สิบห้ายี่สิบห้า
มาแล้ว
เล่นแบบเล่นไม่เหลือ
เป็นจุ
ไหลเลย
ไม่ได้เล่นการเลยไม่ได้เล่นการเลย
ไลเป็นลูเคีย
กูไม่ได้กูไม่ได้เล่นการเลย
ออเดอร์
อืม ของกุ้ง ชั้น
ตัวสองจั่ว
ผมไม่เอามาแล้ว
เนวานที่หายไป
ระบาดหนึ่งเทคแวน
เนี่ยคอมไบ
น้ำศพ
คอมพา
สามเกตนะ
ได้
สาม สอง
ไม่หลุดไม่หลุดตัวหงายเลย
นี่ตีก่อน
ไม่ได้อาจจะไม่ได้กดนะ
เดี๋ยว
โอเคเกิดสกิลเกิดสามคนนะ
เข้าโซ่
ตอนนี้ชั้น
อันนี้บอกห้าพัน
มาแล้วพี่จี
พิจิ
วิ่งยี่สิบสาม
อ่าคนนี้สบ้างไงแดม
โอ้ไม่ได้เล่นการเลย
ยังไม่กดแล้วกัน
เข้าโซ่
มังกรเอามือเข้าโซจั่ว
โซ่หนึ่งไงแดม
กาเอาเข้าโซสบายไม่กด เนี่ยเอาเข้าโซสบาย
โดดโดด
ไม่กดนะ โอเคมังกรเขาจะโซสามรอบเอ้ยสามครั้งบวกหนึ่ง
อันนี้
ตอนนี้สามครั้งอยู่
เท่าไหร่
จั่วหนึ่ง
อืมไม่กดไงแดมโอเคกดสกิล ออเดอร์
ไอ้เหี้ยมันเก่งเกิน
ตัวเคลียร์ใช้โซได้เอาตัวเองออก
ให้มันมาเทิร์นซะด้วย
อ่าเรียกให้มังกรเห็นไหมตีเข้าโซคอเพมูล
โอ้กูไม่ได้เล่นการเลย
กดสกิลคุงหลังโซบะสามจั่ว
สิบแปด เข้าโซ่
ตีแล้ว
ผ่านเลย
สองหมื่นมันจะ
โอ้ย กูไม่ได้เล่นการเลย
กลับยังลูก
สองห้าเนาะ กันเลย
สิบแปดแวน
สองหมื่นหนึ่งโอกาสสกิลไม่เอาในโซตอนนี้ไม่มีเกรดสาม
สิบแปดแวน
สามเข้าโซ มาบูนนะ แล้วก็เทคออเดอร์มังกรเข้าคอเพลมูนออกจากโซ เอาสิลงก่อนถ้ามีการคอครั้งที่สี่ขึ้นในเดือนนี้มันจะบวกอีกหมื่นหนึ่งจะเป็นสองหมื่น
มาดิ
โอ้ไม่ได้เล่นการเลย
ไม่ลงสนามมือเข้าโซจั่วได้
มาเสพหนีด้วย
จั่ว
ยี่สิบเก้า
สองหนึ่งมันจะ
ยี่สิบเก้า
เข้าเลย
เฮ้ย
อันนี้ระเบิดแล้วปะ
เฮ้ยแซนติจูด
ยิง
ฮิวโอ้โห
โอ้ยฮิวใครก็ได้ฮิวได้ไหม
คุ้มคุ้ม แต่ฮิวมาเถอะ
หนึ่งดาเมจ
ไอ้ฮิวนะ อ่าพลังให้ข้าง
เหลือสิบเก้าเอ้ย
นี่ เอาเลยเลยเช็คเลย
ยี่สิบเก้าเหลือสิบเก้าทีเดียว
ฮิวทริกเกอร์เหมือนกันแต่ไม่ค่อยดีเราให้แวนการ์ด
ทีเดียวอันนั้นมีได้หนึ่งสองได้
มีสองได้ ยี่สิบห้าเหลือสิบห้า
สามเป็นหนึ่งมันจะ
เอาไปตด เข้าเลยเวน
ข้างนี้อะไร
สามแปด
โอ้ไม่ได้เล่นการ์ดเลย
แต่เราข้างนี้ก็ได้
หนึ่งดาเมจเฮ้ยกระจก
ไม่เอาเว้ยเฮ้ย
สิบห้า
จะแดมเยอะนะ
ปล่อยเลย
สามสาม
โอ้โหเนี่ยวะ
สองสองได้
อ้าวสามแปด
โอ้
ปล่อยเลย
ออกข้าง
พี่
โอ้หมื่นหมื่นอือโอเคจบเทิร์นสกิลนะ
มันจะเป็นยี่สิบสามสิบสี่สิบเหลือสามสิบพอโดนหักเกิน
เอาโซเอ้ยการเข้าโซเอา
อ่ะสามสาม
โอ้กูไม่ได้เล่นการ์ดเลย
สาม เอาสองเข้าโซ
ผ่านเนาะ
จั่วหนึ่ง
พอแล้วพอแล้ว
ผ่านเลย
เจ๊โกหกผมไม่ได้เล่นการ์ด
เพอร์โซนาจั่ว เอ๊ะจั่วไล่ต่อ
จั่ว เกือบสิ้นพระชนจั่วไปนี้
เป็นแดมนี่ก่อน
จากนั้นจั่ว มันรีกองสุดเลยกัน
อืม ใครก็ได้ทำอะไรกับวิงเกาที
เดี๋ยวก็
<laughs> ใครก็ได้ทำอะไรกับวิงเกาที
ขอทับไปสิ ขอทับซะสิ
ยิงเกาเก่งนะอย่าอย่าไปยุ่งกับมัน
เข้าโซ่
มันเกินเส้นแปดเลยนะ
จั่ว
มันเป็นเส้นเก้าเลยนะ
อืม
จั่วเสร็จ ลงนี่ต่อเปิดเจ็ดต่อ
ต่อดีไหม
โซบาโดดเลยว่ะ อย่าเลย
เอาเข้าโซ่ต่อ
เอา
อืม
เป็นบัตเตอร์บวกสอง
ไม่คอแล้วกัน
ไม่กดเนาะ
ไม่กดไม่กด
มีโปรโมไหมมีแล้วเห็นอยู่
มีอยู่แล้วไม่ได้บวกอีนะ
ไม่มีแล้ว
เอาจริงมันบวกคีย์มันไม่น่าไม่น่าเป็นไรหรอก
มันมันยิงทิ้งนี่ไปเลยก็ได้ แล้วก็เอาเวลวาดขึ้นมือแทนเพราะตอนดอดาทิ้งมันได้โดดต่อ เพราะเราต้องกินแล้วก็ยิง
อืม
ไป
ย้อนได้นะไหม
แบทเทิล
เอาเวล
ยอดอะไร
อืมย้อนได้อะทิ้งไลฟ์เปลี่ยนไหม
เอาเอาเอาเนี้ยเอานี้ทิ้งแทนแล้วเอาเวลาขึ้นมือ
อ่าโอเค
แล้วก็ลงโปรโม
ขออนุญาตย้อนนิดนึงนะ
<laughs>
เป็นท่อมือใหม่
ผมไม่ให้ได้ไหมครับ
ให้มาให้ได้เฉย
<laughs> ผมไม่ให้ได้ไหมครับ
ไปแบทเทิล อันนี้เพิ่มมายี่สิบเอ็ดจากยี่สิบเอ็ดเป็นสามเอ็ด
ยิงไปเลย
ยี่สิบ
อันนี้ยังเบาอยู่
yes sir
ก็เลยเบาอยู่
โอเคเข้าโซ่
Final ตีครับ
โซ่หนึ่งไงเดียว
ชึบชึบ
แล้วก็แวนตีเลย
เชื่อทิ้งเลย
เข้าเลย
อ่าดีไทยสองใบคนที่ถูกกินถือเป็นสองใบ
บัสหนึ่ง
ใช่แล้วโดดบาดักจากโซ เออบาดักอะไรได้สกิลบาดักเข้าสนาม
จากนั้นเข้าโซ่สอง
ทิ้งไว้นี่ไป
ไม่ยิงพิงเกาด้วย
ไม่ไม่อย่ายิงลิงลิงเกามันเกินเส้นนะ
ไม่ไม่ เฮ้ยไม่ได้นี่โซไม่พอนี่หว่า
ไม่เป็นไรยิงยิงนะทิ้งแม่ถูกแล้ว
อ่ะแล้วก็กินยิงเสร็จใช่ไหม
จะบวกห้าบาท
ยี่สิบเก้า
ใช่จะให้แวนหยอดบวกคนละหมื่นฝั่งนี้แค่สามแล้ว
แวนเข้าเลย
แล้วก็บาดาเห็นกินฝั่งตัวเองบวกห้าพัน
ฟอนต์หนักหมื่น หนัก
ตอนนี้
คีพอแวน
แล้วตอนนี้ได้ได้ด้วยเพราะว่าที่จะโปรโมนะ
ยี่ห้าสามห้า
แล้วพลังจะโปรโมโซโซเกราะไว้
สี่สิบสาม
คีพอแวน
เอาเข้าโซ
ลัสดาไดได้
ไปห้าพัน
เ
สี่สิบ
อ๊ะเออถูกแล้ว อันนี้เข้าเลย
ผ่านเลย
เทพ เทพจริงว่ะโฆษณาชัวร์
ได้เช็ค
โดดเมเปิล
ต่อจอได้ไหม โอ้ยมังกร
มือกี่ใบเช็ค
นะอันนี้เห็นบัตเตอร์ตีด้วยนะ
มือเหรอ สองสี่หกใบ
จะบวกห้าบาท
อืม
เอาใครดีนะ
ตีก็เลยสกิลบานาไม่ตี
เอ้ยเราเพอมันต้องโดดมาอย่างนี้
ทิ้งเลยไม่สน
เอาไปเลย
เจ้าสองห้า
สวินไร
เปิด
มีทวินไนท์
ไม่เจอ
เอาชัวร์เลย
เฮ้ยลืมเลยบัตรดักยิงด้วยหนึ่งใบ
อ่ะเอาใครอ่ะ
ยิงแมวแล้วกัน
เฮ้ย อืม เอาชัวร์แล้วกัน
เช็คเดี๋ยวได้ บอร์ดมาเลยเหรอสี่ได้
สามสาม
ปัดมือ สามหมื่นแวน
สามสาม
อันนี้เข้าเลย
การ์ด
อันนี้กาดเจ็บ
รอเอ้ยรอจริง
รับแมท
อุ้ย
รอเวน
สามสามสามเก้า
ไม่รับแต่แรก
เห็นไหมลิงจอเบฟเก่งเกินเส้นมันเชฟจะตายแล้ว
จั่ว อ๋ออันมันจะมันจะถูกรีไทายด้วย
เก่งเกินเส้นพีจี
อ๋อใช่ใช่อือไปด้วยกันเลย
จากโปรโม
บอร์ด บอร์ด
ผ่านแล้ว
ยี่สิบสามสิบ
มา สแตนรอ
สามสิบ
เป๊ะ
ใช่
สามสิบเท่าไหร่
ชนะอะไร
สามห้า
หนึ่ง
กาด
สามห้า
ทีเดียว
ทีเดียว เรียบร้อยครับสองขีด
เกินฝั่ง
ไม่ย้อนครับไม่ย้อนครับ คุณคุณประกาศเทคแล้ว
บัตหนึ่ง
กระสุนอะไร
ไอ้ที่มันมีเพอ
เอามือเข้าโซ่
จั่ว อ่ะลงต่อเปิดเจ็ด
พอสามเกรด
กูโดนเกียนกูโดนเกียนใช้หาหลักฐานไม่ได้
หนึ่ง
เอ๊ะโอ้โห
สาม
กูไม่เล่นเล่นการเลยไม่เล่นการเลย
จากนั้นพวกแข่งเกรดสามแล้วคนที่ลงมาจากโซบกคนละห้าพัน
มีคนจะวูบแล้ว
โอ้ย
กูเล่นการเลย
มือเท่าไหร่
เทคมังกร
เก็บไป
อ่าลงจากโซสามครั้งบวกหมื่น
โอเคไม่ตายชัวร์
อ่า
ไปไปกันเลย ยี่สิบสาม
อ่ามังกรก่อนลงสนามเอามือเข้าโซจวดได้ นี่โปรโม
แวนตี้ บัตหนึ่ง
จัว สกิลโปรโมที่เกิดพร้อมกันนะเอาคนนี้เอากดกดโปรโมก่อน เข้าโซ่บายเอาเกสามจากเด็กกระดอกก็ได้เข้าโซ่
โซสองจุด
เด็กเด็กเด็ก
พีจีเลย พีคิว
ไอ้ที่กูไม่เล่นรายการเลยไม่เล่นรายการเลย
พลังค่า พีจี
โอ้ย
เพื่อไงแดมมีไหมคิดก่อนนะ
พีจีแล้วก็พีจี
นี่
พีจีไปเลย
ตีตี
คือจั่ว
อืม
ไม่มีเพลทำอะไรไม่ได้เลย
หงายแดมดีไหม
เรามินี่
มินี่
เดี๋ยวจะเอาแรงดี
อ่ะไม่ได้เพลด้วยใช่ปะ
เมื่อกี้ใบเอ่ย
ไม่เพลไม่เพล
เมื่อกี้ใบ
แต่คอนี่มา
มือตอนนี้มี แปดใบครับ
แปดใบ
ยี่สิบ ตีแวน
อืม ยี่สิบเองก็ต้องรีบก็ได้ไม่กดจั่วแล้วกันโอเคไม่กดหงายแดมแล้วกัน คาราบาหนึ่งกดออเดอร์ ได้ยาโซจิ้มคนนี้
เราไว้
เราให้
เห็นมันตีเข้าโซคอเพลมูน
เฮ้ยอาร์ตไหนเนี่ย อาร์ตใหม่เหรอ
อาร์ตใหม่อาร์ตใหม่ อาร์ตใหม่แต่เหมือนเดิม
โอเคตีแล้ว
โอ้ยเหี้ยตีไม่เข้า
มาเลย
เป็นยี่สิบเก้าหรือสิบเก้าสองขีด
สิบสาม
คิวรีไทาย
ยี่สิบสามยี่สิบแปดเหมือนกัน
รีไทาย
โอเค
ขอไว้เป็นดาบ
ยี่สิบแปด
บาสหนึ่ง ยิง เอาสิบเก้าสองที
กัดมา
พีจี
ขออีกห้าบาท
โมโอ้ย
โอ้ย
โอเค นันตี
สิบห้าตีข้าง
คิวไม่เอาบูทเอาเกตที่จะดรอปที่ไม่มีโซเข้าโซตอนนี้ไม่มีหนึ่งกับศูนย์
ห้าตีข้ามด้วย
หัวข้าง กูต้องได้
อืม
โอ้ยไปก็ได้
ผ่านเลย
ออเดอร์
เอาหนึ่งเข้าโซ นั้นสกิลออเดอร์ เวนตีแล้วเดี๋ยวเข้า คอเพลมูน
มีไหมเชฟ
สภาพ
มันไม่มี
โอเคจากนั้นมังกรลงเอามือเข้าโซจวดได้
โอเค
เย้กูได้เล่นการ์ดแล้ว
เอาหนึ่งเข้าจั่ว
ได้แล้ว อ่ะ อาจจะดับเข้าโซแทน
แล้วก็สกิลมังกรทั้งคู่เห็นคอจะโซลาไปสี่แล้วบวกคนละ
ไป
เรียกว่าเก่ง
สองหมื่น
แล้วจั่วหนึ่ง
อันนี้จะบวกอีกหมื่นนะเพราะว่าบวกหนึ่งให้
เฮ้ยได้แค่เว็บเดียวเหรอ
อืมแวนตี้สองหนึ่งสามหนึ่ง
เว็บเดียวก็ได้
เท่าไหร่
สามหมื่นหก
ค่าเท่าไหร่นะ
สิบแปด
สิบแปดยี่สิบแปดสามอันนี้สี่แปดสิบแปดยี่สิบแปดสามแปด
สองได้
สองได้
อันนี้ห้าสาม
สองได้
เดี๋ยว
อ่าสอง อ่าสองหนึ่ง
โอ้โห double order
สามหนึ่งสามหก
เออ กูโดนเชฟเกียร์นี่กูจั่ว
สามหกสี่แปดห้าสาม
เฮ้ยเชฟ
อุ้ย
อย่างนี้
กูมาแล้วเชฟกูมา
ปล่อยไว้ก่อนเลย
เฮ้ย
แล้วตัวสองเชฟ
ได้คีเหนื่อยนะ
เอาเลยดีกว่า
กูได้แล้วเชฟ
ไปนะ
เอาเลย
โอ้ฮิว
เชฟกูได้แล้วเชฟ
ไม่ได้
อยากอยากเข้าไปเลยตัวสองโอ้โหเชฟตายแน่เชฟ
อะไรก็ได้ตอนนี้ไม่ใช่คี
เอาฮิวมังกร ตาข้างนี้ โอเค
อย่าได้คีนะ
เอาไว้วิ่งเลย
ไม่ออกเต็ม
หนึ่ง damage โอ้ย
มันต้องอย่างนี้ดิ
สิบแปดยี่แปดสามแปดสี่แปดห้าสาม
สิบสามอะไร
ค่านี้แรงกว่า
นี่ห้าแปด
สิบสาม
ใช่
จ้า
ห้าหมื่นแปดมันจะ
ยี่สิบเก้ากินนี่
อือบีจี
คอนี่ สกิล บาร์
อืม
ยิง
ยังยิงอีกเหรอ
ยิงนี่ดีกว่า ยิงกอเบฟ
พีจี
เหลือยี่สิบสาม
จบเทิร์น
สาม
อ่า
สองที่
โอ้ย
คิวนะ วิ่งเข้าเก็บเรียสองไปเข้าโซ่
ลู
เอาเป็น
พลังแค่นี้พลังแค่นี้
ของนี้เข้าโซ่
ตายแน่เชฟ
จุดหนึ่ง มาเลย
เป็นจั่ว โอโซน่าไลท์
เจาะ
โอ้
จั่วหนึ่ง
ยี่ห้าชูหนึ่งมีสองได
เอาจริงด้วยชุบ
เข้าเด็ก
คีพลัง
จะมีขี้อีกเหรอ
ฮิวพลังฮิวได้
นั่น
อืม
โอ้ไม่ตายหรอกเชฟ
สอง damage
ของนำ
คีพลัง
เฮ้ยมาอีกแล้ว
คีพลัง
ตาย
ตาย
โซหนึ่ง เฮ้ย
เชฟมาแล้ว
พูดแต่แต่เขา trigger
โอ้ยอ่ะ
กดเร็วเอาเลย
โอ้ย
ไม่กดเหรอ
แต่ trigger ไง
คิดก่อน
ตก
ไม่มีเนวาแล้วมันเหงาจริง
เหลือเชื่อ
จริงในวันไปไหน
ผู้แข่งชื่อเกมใดไม่ออก
คนดีของฉัน ก่อนเลย พี่ก่อน โอ้โหได้เอาก็ชนะแล้ว
อ๋อ ทำไมทำไมถึงพูดอย่างนั้นกันล่ะ
ได้เอาก็ชนะแล้วเมื่อกี้
เห็นไหมลิงเกาเบฟเก่งลิงเกาเบฟตีคนตาย
พูดคนตาย
ตอนนี้เริ่มก่อน
เอามาสองก่อน
ได้ปุ่ม
ผู้ชม
เริ่มก่อนได้คีแล้วก็วัดกันเลยเชฟ
เราก็ไปกันเท่านี้
เท่านี้คือแรงนะ
สามหมื่น เมื่อไหร่แฟนทอมจะบวกทีครับ
ตะกี้ท่านรอดนะ
ระบบคีย์ได้มั่งเดี๋ยวก็เซ็ตห้าแล้ว
เส้นห้าแล้วครับไม่มีบวกทีละ ได้ฮิวฮิวอะกลับไปเส้นสาม
โหยอย่าแล้ว ไม่เอาคีย์คีย์ไม่มีผลนะ
ตัวไหนยิง ตัวไหนยิงจริง
โอ้พอแล้วเลิกหลอนทั้งวันแล้วอะอย่าเสพสามสาม
ยู พีจี
โอเคครับ จะต้องตีครับ
ผลไหม
สิบเก้ายี่สิบเก้ากดครับผมเชื่อคนนี้ พอพัตตา
อุ้ย กดหมื่น
หมื่น มาตาลงมาสกิลปา
ยิง
เชือดเลย
เออเว้ยเขายิงถูก
อ่าเอาได้ไปอยู่นู่นแล้วบวก
ตัวตัวน่าเต็มงาน
บวกได้
ใช่ครับบวกห้าบาทด้วย
เพราะฉะนั้นแล้ว
แล้วก็ยิงหนึ่งใบ
อะไรดีจะเอาจั่วจะเอาแมว
อืมเอา คนนี้แล้วกัน
แมวแมวเหรอ
แมวฮะ <laughs> โอเค มาตามได้ได้แวนจะออก
อ่าได้ได้จาก
เก้า
ยี่สิบเก้า
นี่
ยี่สิบเก้า
เกินเส้น <laughs> บอกแล้วเก่ง
เกินเส้นด้วยประเด็น
เอาโชว์ดีกว่า โฟกัสด้วยอาริม
โอ้ย เพอร์เฟกต์การ์ด
อืม ทิ้งมาก่อน
มา ทวินได
เพิ่ม เข้ามา
รอทิกเกอร์
เฮ้ยใช้ได้
อืม ข้างจั่ว เช็คอีกใบ
โอ้โห
ฮิวทริกเกอร์
โอ้ยอย่าฮิวซี่อย่าละเริ่มเหนื่อย
มีคนเริ่มเหนื่อย
ฮิวในวาย
พลังบัตเตอร์รา
พลังให้บัสเตอร์ดาร์กอีกแล้ว
โอ้ย
บัสเตอร์ดาร์กโจมตี สี่สิบห้ามีทวิน
ด้วย
แปดพัน
ได
This one my hand
ทิ้งต้องทิ้งมือด้วย
เอ้ย ไปเลย ไม่มีประโยชน์
เอา
เข้ามาเลย
คิวทิกเกอร์
เฮ้ย คิคิ
อย่านะ
เฮ้ยพีจีอุ้ยฮิวพีจีเอออุ้ยรอ
โอ้พีจีฮิวพีจีด้วย
โอ้
โอ้โห
ข้างนี้
มีคนตาย
แย่ละ
บวกสองหมื่นเลยนะสองหมื่นโอ้ย มันได้ไปสองลูก
เรามั่นใจเราจะเช็คไง
ไม่มันมี
ใช่ป่าวะ
เราเลยนี่ไงพีจีไง
ห้าพันจากตัวเองด้วย
ใช่
เมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ก่อนก่อนหมด
ที่พีจีไง
เมื่อกี้ได้ที
มันสิบ
เราไม่ได้หมิ่นเชฟนะ
ได้ทีไปสองลูกเลย
แต่แต่เราไม่มีอะไรจะทิ้งแล้ว
ไม่ถึงก่อนก่อนจะขยับมาเท่าไหร่สิบห้าฮะ
เอาสุดแล้วสุดแล้ว
อืม
จั่วยังวะยังจั่ว
ได้เดียวได้เดียวเดียว
เราไม่มีอะไรจะทิ้งแล้ว
ตอบหลัง
โอ้ย
เริ่มไม่อยากจวดแล้วตอนนี้
เชื่อด้วย เหี้ย
เท่าไหร่
ค่านี้พี่ต่อ
ไปเลย
สามห้าสี่สิบห้า
ไปแค่นี้
ห้าสิบห้า
เข้าเลย
ขี่พลังข้างขี่พลังข้าง
เอ้ย
โอ้ยขอแบงจัง
ที่พลังแวน
รับก็ได้
สามห้า
ชีวิตหลัง
สิบห้า
ตายแน่เชฟไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่ได้การ์ดเลย
ไอ้เชฟกูไม่ได้เล่นการ์ดเนี่ย
ไปเลย
ไปเลย
จบเลยไป อย่าง อยู่แล้วสุดท้าย
โอ้ย
ทิ้งไว้ ขึ้นมือ
ไปหน้าปูนมันออกมาสิ
ฮะ
ไม่ได้เล่นการ์ดเลย
อ้าว
นี่ไงต่อ
มา ดูโซแป๊บ มีสามแล้วมีสองแล้ว หนึ่งสอง
นี้ก็เปิดกันเลยก็ได้
นะครับ
เข้า
เข้า
อีเวนต์มาหนึ่ง
บอร์ด
มีทดโซ่
มาไว้
รอแวนจั่ว
อืม
เกียร์ต่างจะออกมา
ตีข้าง
สาม
ปัดห้าพัน
ห้าพันตีข้างยี่สิบสาม
มีสาม สอง
เฮ้ยจั่วที่เมเปิลกูแม่งเก่ง
หนึ่ง
เอ้ยรอบนี้โกงโกงโกง
เกิดมีสกิลเกิดรอเกิดนะตอนนี้บวกหมื่นจากตัวเองก่อนขอสามครั้ง
อยากคีย์ไปเดียว
แล้วก็โดดออกมาบวกห้าพันจากสกิลแวนคนละห้าพัน
ตายเลยดีกว่า
เฮ้ย ดูไว้
เอ้ยหรือว่า
เฮ้ย
มาตอนนี้ลักษณะโซบัสหนึ่ง
มันไม่ใช่ทิกเกอร์
ลูเทียได้ความสามารถแจกเรียฐานะบวกห้าพันในคอนนะก็จะเป็นสิบห้าเฉพาะเรียนะ
ไม่ใช่ทิกเกอร์คือคอนนี้
ตอนนี้โซบัสไงเดมได้
มายกมือ
โซบัสไงเดม เนี่ยโซ
เนี่ยเต็มไหน
กันนะโซบัสไงเดมเหรอ
เหลือสิบเอ้ยเหลือสามพัน
โอเคถูกแล้ว กดออเดอร์
อีเดียวด้วย
บ้านหนึ่ง
ทีเดียว
เล่นจะโซ่ได้
อะไรเจอเข้า
รอแวน
อ่าที่เราเลือกใครดีโอเคเลือกคนนี้
คีพลัง เฮ้ยเชฟกูไม่ได้เล่นการเลย
เห็นไหมตีเข้าโซ่คอเทลมูน
ตายเลย
ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นการเลย
ดูมือกูดีอ่ะ
อ่ะตีละ
เชฟบอกกูไม่ได้เล่นการเลย
เบาก่อน สิบสาม
ไม่เล่น
อ่ายี่สามยี่แปดสามสาม
กูได้เล่นการเลย บอกแล้วเก่งไอ้เหี้ยไปเดียว ไม่ได้เล่นการ์ดเลย
ไม่เล่นเลย
สามแปด
แวนตี้สกิลแมวก่อนเมื่อบูท
เอ๊ะ
ในโซตอนนี้ไม่มีเกียร์สอง
ไม่เชฟกูไม่ได้เล่นการ์ดเนี่ยไม่ได้ขึ้นเกรดสองไอ้เกรดสามเลย
เอาเกียร์สองเข้าโซ
คิคิ
คิวออเดอร์
ยูคิ
เข้าโซ คอเพลโม
ที่ผมเคยใส่โอเวอร์ลอดสมัยนู้นอะ
อืม
บัสหนึ่งเลนที่กด
เช็คแบบนี้โปรซีแน่นอน
ไม่จะซื้อผมสี่ใบห้าร้อย
อืม
จากนั้น
แล้วกูเอาห้าร้อย
เธอเธอในคอเราไปสี่แล้วจากโซหกสองหมื่น
ยังไงนะ
โอเค สามหนึ่งเหมือนกันไม่กดสกิลนะ
สามหนึ่ง
อันนี้ผมเริ่มหลัง
เริ่มบาด
เริ่มเริ่มหลังได้ได
อืมต้องเป็นอย่างนี้แหละ
สี่สาม
เชฟบอกกูไม่ได้เล่นการ์ดเลย
สามหนึ่งสี่สาม
ครอบครองประสบ
first turn kill
สอง
กัน
แวนได้ตีสองครั้งเหมือนเหมือนพี่บอสเลย
อืม
เป็นสอง
โคตรน่าหี
เคียแย่นะ
ไม่รู้สิ
เท่าไหร่นะพี่
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามหนึ่งอันนี้สี่สาม
เปลี่ยนสอง
แต่ข้างแรงมาก
สองร้อย
ตอนนี้สองได
ตอนนี้สองได้อยู่
เพราะฉะนั้นก็
อ่ะสองได
สองได้ก็พอ
สองไดก็พอ
สองได้ก็พอสินะ
สองได้ก็พอเกินพอไปแล้ว
แต่โอเวอร์เขา
เดินพอ
ไปยังวะ
คี
เอ้ย
เฮ้ยแย่แล้ว
ชี้สิ
อืมเท่าไหร่ น่าจะพอๆกันนะ
อ่ะของน้องหน่อย
ให้ข้างนี้แล้วกัน
เดี๋ยวพี่
โอ้ยเบิร์น คีอยู่ไหน
ถ้ายืมก็ต้องยืมไปกว่า แต่ยืมแต่ยืมมันบอกกับมหาหน้ามากกว่า
มา
อะไรคือติ๊กเกอร์ติดกัน
ถูกเก้า
สิบแปด ยี่สิบสาม สามสามสี่สามห้าสามหกสามหกสิบแปดสองขีด
ห้าพัน
เข้าอือ
ตกแบบอยู่
โอ้ยพีจี
อือ
รอ
การ์ดเมตา อันนี้แรงมากเลยทีเดียวกดแมวก่อน
โดนโดนกูเล่นโดนกูเล่น
ตอนนี้โซไม่มีเกียร์สองนะ
เฮ้ยผมไม่ได้ลงเลย
สักครู่
แถมเด็กมันไม่ได้ใช้โซ่อยู่แล้ว
ไอ้อันนี้นักทำนายนักทำนาย
โอ้ยจะหายอีกเลย
อย่าอย่าสงสัย
แล้วก็คอโซบาย
อย่าสงสัย
เกียร์สามจะเด็กหรือว่าดอกก็ได้ดูก่อน
เรื่องสงสัยนะ
อืม ไม่เอาเดี๋ยวเก็บไว้เผื่อเข้าเทิร์นจั่วเผื่อ
ดราม่ากูเองอ่ะกูเอง
มันลำเกินสามมันลำลำเกินสามใบเลยเหรอ
ขึ้นไป
จากดอก
มากสุดสี่
นี่
สิบอ่ะนี่ตีอยู่
ไม่เล่น
ตีแวน
อืมตีแบนเลยทีเดียวแต่แรงมาก
สแตนโร
โอเคจบไปแล้ว
ตัวโหดของฉัน
เข้าโซ่สองใบ
ได้ไงตายทีเขาคีคี
จั่วมาเลย
จั่วเอวาเลย
เอาเข้าโซ่
ได้เอสอง
เออก็ดูพิการ
ไลเป็นล่าง
งงงงงบินคอบินเลย
จั่วก่อนเลย จั่ว
ได้ลาไว้
บาสเตอร์ดาดเอ้ยบาสฟันทอมจู่โจมที่มัน
มือกี่ใบ
ไปเฮียไม่หงายกันด้วย
มหาศาล
ไม่
แย่แล้ว
ไปขอว่า
แปดไป
ไปโอ้ย
ตกดอกสองใบ
มาวิ่งก่อนเลย
ดาวไว้เข้าเลย
ต้องกินหมานี่สมการนี้ต้องกินหมานี่
เฮ้ยเป็นไงล่ะกูรักกับนายไปล่ะถ้ากู
สมการ
สมการนี้ต้องกินหมาดิ
ถูกยังกูถูกหวยแล้ว เฮ้ยขี้
ก็เอาดิกินหมาดิสิบสาม
กูถูกหวยแล้วกูถูกหวยแล้วเท่าไหร่
สิบแปด
อ้าวเฮียไม่เข้าเฉย
คุยจบเลย
ขอห้าบาท
ครับผม
เข้าโซไป
แม่ถ้ากูเป็นนักทำนายเนี่ยกู
เชื่อเลย
กินคู่
เกียร์ยี่สิบสามสองขี้
หกหมื่น
แม่เอาไปกูมันเดาเก่งจริง
เมื่อกี้นะเมื่อกี้เห็นบัตเตอร์ตีด้วยในสองทีแล้วลงมือ
น้องมีเซนส์ไง
ก็บวกสองพัน
เซนนี่เกิส
เซนส์โกงไง
บวกหมื่นห้า
ไอ้นี่นี่เริ่มไซส์ขอขี่เฮียแม่งไม่
ผมรักดี
สองสาม
มันคอเกรดสามก่อน
แม่งไม่น่าเลย
ครั้งแรกเขาบอกว่า
เข้า
สอง
บังเอิญครั้งที่สองกูจัดเลย
ใส่กล่องมันคนละใบกันดิ
เออ
สี่สาม
ใบนี้ที่เป็นเกรดหนึ่ง
สี่แปด
ครั้งที่สามจัดเลย
มิดแล้ว
ไม่เลย
มีการ์ด
เช็คเดอะไลท์
มีนะเปิด
ขี้
ได้
โอ้ดีเอามิดเกือบตาย
คิริคอลทิกเกอร์ อืม
ให้ไข่
ที่เอ็นมัน
สิบ
มาดารอบอีก
เอาไว้
ห้า
ทิกเกอร์หนึ่ง
ไอ้ยังมันเล่นเลยวะ
อืมเมื่อเวลาดีดอกสองหมื่นสองห้า
ศูนย์สองได้
สามห้า
แล้วปกติให้บาดาก่อน
เข้าเลยเจอเข้า
เอาบาดามาออกก่อน
คอแวนการ์ดจั่วหนึ่ง
ออแวนการ์ด
หนึ่งแดง
คิเอมิไล
และพลังที่บัสดา
ผ่านเลย
พลังให้บัสเตอร์ครับ
เหยียบครับเช็ค
อีกหนึ่งใบ
คี
ได้แล้วคิริคอลทิกเกอร์
โอ้ยแย่แล้ว
ออที่บลัสดา
คนทั้งหมดตกกับบลัสเตอร์ดาร์
แย่ละ
เฮ้ย
จะได้ไม่ได้ ดีจะได้ไม่ได้
อะไรได้ก็ดี
หนึ่งเคส
รายได้อาจจะหนัก
สี่หมื่นห้าสองคี
ว่าอะไรไปกันวะเนี่ย
โอ้ยติ๊กเกอร์สองใบเมื่อกี้ไงล่ะ
ไปเลยอื้อแรงมาก
สี่หมื่นห้า
สี่สิบห้าสองคลี
นี่ก็บากิเอล
สามสิบห้า
สามสิบห้า
เพอร์เฟกต์การ์ด
มาเข้าโซจั่ว
โอ้โห อ่านเรื่องแล้วครับ
ไปกันต่อดิ
แย่ละ
จะกลับมาแล้วจบเธอ
เย้เย้
ไม่ได้แล้ว
เช็คฮิวก่อน
เฮ้ยพอละพอละ
มีตาก็ดู
กดสกิลแวนการ์ดคาร์บาร์
อุ้ยเป็นกูนะกูกระโดดทับแล้ว
เอามือเข้าโซ่ โซ่เกียร์ต่าง
พี่การชินแล้ว
หนึ่ง
ไม่ไม่ได้หมายถึงจานหมายถึง
สอง
อุ้ยไม่ตกเกี่ยวเหรอ
อ๋อโอเค ช่าง
สาม
ไอ้พวกเป็นกูกูกระโดดทับแล้ว
โดดมาก่อนในหน้ากอง
มาคนที่ลงมาบวกห้าพันไม่ได้เพิ่มนะ
จะได้เกสามกับเกหนึ่งพองั้นเข้ามาเลย
จบไปได้
ไม่แปลกใจทำไม
จะได้หน้าแวนแล้ว
เป็นลูก
เฮ้ยถ้าไม่ได้เพลแล้วก็
ก็จะได้เกหนึ่ง เข้ามาเลย
ไม่พอเลย
ได้แล้ว
ที่หน้าแวนได้ที่หนึ่งเนี่ยจั่วก่อน
นี้บวก อ่าหมื่นจากตัวเองด้วยเป็น
บัตรหนึ่งโดด
นึกว่าคุณหนุ่ย
ได้มา
โอเคกดสกิลคนนี้ลงยาโซ่สมบัติหนึ่ง โอเคเชียร์
เปล่าเฮียไม่ได้ทำลายผิด
เชียร์แถวหน้าห้าพัน
ทำลายผิด
ทำไมผิดแล้ว
เจมส์พอ
ทำลายไหน
เฮ้ยไปหนึ่งจั่วหนึ่ง
เจมส์ยิ้มพลังหนึ่ง
เข้าไป ร้อยล้านชนร้อยล้าน
อืม
ร้อยล้านชนร้อยล้าน
ฟังอะไรอยู่เนี่ย
โซบ้าไงเด็ก
ข้างข้างง่อยฮะข้าง
เนี่ย
เนี่ย
อะไรง่อย
เว้นแล้วอยู่
อ่ะตีข้างเอาเข้าโซ่
กดออเดอร์คาร์บันหนึ่ง ไม่จะโซได้
มีโดนยิงชัวร์
เป็นศึกนี้ช่างยาวนาน
จี
ตีนี่หงายแดมแล้วก็ลงนี่ต่อ
ลาก่อนนะ
อาคมเลยเกมนี้
ตีข้าง
<laughs> เลือกคนนี้
เข้าโซ่
ตีเห็นไหมตีเข้าโซคอเพียงมูล
ไปเปิดร้าน
เกียรติละยี่สิบสาม
ถ้าเกิดเราไปล่างก็เป็นสิบสาม
มาเข้ามาเลยเข้ามาเลยได้เกียร์สามมาเกียร์หนึ่งเหมือนเดิม
ไม่หรอกเท่าไหร่
ไม่ต้องสองหนึ่ง
อ้าวเฮีย
เป็นเบา
อ้าวเฮียสามคี คีพอ
บ้าเลย
ไปห้าพัน
อ่าน
ชี้กันเลย
เริ่มทำนายผิดแล้ว
เริ่มทำมาผิดแล้วใช่
ตีก่อนนะ
แต่ไม่เป็นไร
มาคิดกันนะ
ถือว่ายังอยู่ในแผนการ
นะ
เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นอย่างนี้
แผนการ operate
Open S
แล้วก็นี่ กับนี่เออได้อยู่ละข้างนี้ออกเท่าไหร่
เข้าโซจั่วสอง final turn
อันนี้จะบวกอีกหมื่นด้วย สิบแปด อ่าสิบแปด
ไม่เคยไปถึงฝั่ง
ยี่สิบแปด ค่ายเอาสี่แปด
ที่ไม่ได้ยินมานาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แบบนี้ดีกว่า
เอาไงดี
มาติคิวแมวก่อนในโซนไม่มีเกตสองไอเกตสองเขาโซ
ขึ้นมือดีครับรออะไร
วอเตอร์
นาน
ตีเข้า
ทิ้งหนึ่งใบ
คอเพมูล แล้วก็ขอรับเสียบวกสองหมื่น
นั้นกระทำการ
ว้าว
สองหมื่นหนึ่งเหมือนกัน
ทิกเกอร์ไปแล้วกี่ใบ
ทิกเกอร์
เย้
ทิ้งสองเลยเหรอ
หนึ่งสองสาม
ก็เผลอขึ้นมือแล้วเมื่อกี้
สี่ห้าหก
ไปสองที่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด โซนเปิดสิบเอ็ดใบ
เท่าไหร่นะ
สามไอ้ยี่สามสองที่
เฮ้ย แย่ละ
หามาสองได้
แต่ถ้าได้ไม่ออกแล้วก็ก็พอใช่ไหมล่ะ
สลิด
เอามาหนึ่งไร ดีไหม
ยี่ห้ามิสวันมา
เอามาหนึ่งไร็
แม ก
เฮ้ยแปลว่ากาดฟ้องเหรอ
มันมีแสนห้าแล้ว
เข้าเลย
ฟอร์
จอพลัง
ที่พลัง
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วได้ดอยมาแล้ว
เฮ้ย
นิ่งได้
ก็แพ้
รอ trigger มาเลย
สามสิบ
รอ trigger
พอเลยกูไม่ได้เล่นการ์ดเลยกูไม่ได้เล่นการ์ดเลย
ขี้ ขี้แวน
ฮะ
ตายแล้ว
เพอร์โซนา
แบงค์โทรศัพท์ซ่อมหรือยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
เนี่ยโลไปเท่าไหร่อ่ะ
พลังข้างนี้แล้วกัน
อยู่ในประกัน
สองดาเมจ
พี่ซ่อมอะไรอ่ะเครื่องเก่าเครื่องใหม่
เอ
เครื่องใหม่
อุ้ยตายหน้าแวน
อเกขอบคุณมากครับเกมเป็นดีช่างยาวนาน
ชาร์จไม่ติด ให้เช็คเครื่องเฉย